คลิปนี้เป็นการรีวิว tecno pova 5 สมาร์ทโฟนราคา 4,000 นิดๆ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ก่อนจะไปรับชมคลิปกันนะครับ ผมก็ขอฝากแคมเปญจาก Lazada Electronics ไปด้วยนะครับ ก็จะมีการแจกคูปองต่างๆนะครับมากกว่า 10 ล้านใบเลยนะ เราก็จะเจอกับคำว่า Electronics นะครับเราก็กดเข้ามานะครับ เราก็จะเจอกับคูปองส่งฟรีนะครับโค้ดส่วนลดต่างๆนะครับ เราก็สามารถกดเก็บได้เลยนะคูปองส่วนลดแบรนด์นะครับมีหมดเลยนะครับ แล้วก็ Lazada Electronics เนี่ยยังมีบริการเสริมต่างๆอีกนะครับ อย่างเช่นการ trade in นะครับก็คือการนำเครื่องเก่าไปแลกเครื่องใหม่นะวิธีการเนี่ยก็แค่เข้าไปดูสมาร์ทโฟนที่เพื่อนๆต้องการนะครับในหมวดหมู่ Lazada Electronics นะแล้วก็กดซื้อนะครับก็จะมีคำว่าแลกกับไม่แลกนะครับก็สามารถนำสมาร์ทโฟนของเพื่อนๆเนี่ยเพิ่มเข้าไปได้นะครับแล้วก็ให้ทาง Lazada ประเมินนะครับแล้วก็จะมีการตีราคาออกมานะครับจะสามารถนำสมาร์ทโฟนเครื่องเก่าเนี่ยไปแลกกับเครื่องใหม่ได้นะครับบวกเงินเพิ่มอีกนะครับประมาณนี้นะสำหรับการ trade in นะครับ Lazada Electronics เนี่ยยังมีบริการติดตั้งอีกนะครับ เช่นทีวี เครื่องซักผ้าหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ Lazada เนี่ยก็ยังมีบริการติดตั้งให้ด้วยนะครับ ผมก็ขอฝากแคมเปญ Lazada Electronics ไว้ด้วยนะครับ รายละเอียดต่างๆเนี่ยอยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะ กดจิ้มลิงก์ไปดูได้เลยนะครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เรามารีวิว tecno pova 5 นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว 4G นะครับ ราคาที่ผมได้มาเนี่ยประมาณ 3,900 นิดๆนะครับ แล้วก็รวมคูปองส่วนลดต่างๆเนี่ยประมาณแบบเกือบ 3,700 3,800 นะครับ ประมาณนั้นนะ ผมจำราคาไม่ได้แล้วนะ ก็เดี๋ยวผมมารีวิวให้ฟังกันนะครับว่าเป็นยังไงนะ ตัวนี้หลังจากที่มันเปิดตัวมาประมาณเกือบ 4 เดือนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ยอดขายก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ ผมก็เลยลองสั่งมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับผมแกะอันนี้ออกเลยแล้วกันนะ วัสดุของตัวเครื่องนะครับจะทำมาจากพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเฟรมหรือว่าด้านหลังเครื่องนะครับจะทำมาจากพลาสติกทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าดีไซน์เนี่ยโคตรเท่นะแล้วก็การจับถืออะไรเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับแบบ ตัวเครื่องเนี่ยแน่นๆเลยนะครับงานประกอบเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะตัวดีไซน์เนี่ยก็ดีไซน์มาแบบนี้เลยนะครับตรงนี้เขียนว่า tecno pova นะครับแต่ถ้าเป็นตัว Pro ที่ผมเคยรีวิวไปเนี่ยไฟ LED ด้านหลังนะแต่ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีนะครับก็เรื่องการวางโมดูลกล้องอะไรต่างๆเนี่ยคล้ายๆกับตัว Pro เลยนะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าตัว Pro เนี่ยคล้ายๆกับตัวนี้เลยนะหรือว่าเปิดตัวมาพร้อมกันอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะในต่างประเทศนะครับมาดูรอบๆตัวเครื่องกันนะครับรอบๆตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงแล้วก็ปุ่ม power นะครับอยู่ฝั่งเดียวกันเลยนะตัวนี้เนี่ยสามารถสแกนนิ้วตรงปุ่ม power นะครับเดี๋ยวลองสแกนดูนะอันนี้ผมเพิ่มลายนิ้วมือไปแล้วนะปึ๊บ ปึ๊บ ปิดไปปึ๊บ ปิดไปปึ๊บ สแกนนิ้วเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับปิดไปใหม่ นี่แต่ว่าเวลาที่มันมีเหงื่อมีอะไรเนี่ยมันก็สแกนยากเป็นเรื่องปกตินะครับต่อมานะครับด้านข้างเครื่องเนี่ยนี่ครับก็จะเป็นลำโพงช่องชาร์จไมโครโฟนแล้วก็ช่องหูฟัง 3.5 นะครับตรงนี้แล้วก็ด้านข้างเครื่องตรงนี้เนี่ยถาดใส่ซิมนะครับแล้วก็รองรับ micro SD card ด้วยนะครับตัวนี้ ด้านบนนะครับก็จะเป็นลำโพงอีกหนึ่งตัวนะ มีประมาณนี้นะครับ เรื่องลายนิ้วมือเนี่ยถือว่าติดง่ายไหมมันก็ติดง่ายอยู่ถ้าไม่ใส่เคสนะครับ ก็ทำให้ลายนิ้วมือเนี่ยเกาะง่ายนิดนึงนะครับ น้ำหนักของ tecno pova 5 เนี่ยอยู่ที่ 219 กรัมนะครับ ก็หนักในระดับหนึ่งเลย ต่อมานะครับมาดูเรื่องของหน้าจอกันบ้างนะครับ หน้าจอตัวนี้เนี่ยมีขนาดอยู่ที่ 6.8 นิ้วนะครับ หน้าจอเนี่ยเป็น IPS LCD นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ Full HD Plus นะ Refresh Rate นะครับ มีมาให้ถึง 120 Hz เลยนะครับ สามารถปรับได้ตามนี้เลยนะ นี่เดี๋ยวผมปรับให้ดูนะครับ เข้ามาตรงนี้ครับ อัตรา refresh rate หน้าจอนะครับ เราสามารถปรับได้ตามนี้เลยนะครับ 60 90 120 นะครับ แล้วก็การปรับแบบอัตโนมัตินะครับ จริงๆเนี่ย 90 Hz เนี่ย รุ่นราคาประมาณหลักหมื่นเนี่ยยังไม่มีให้ปรับเลยนะแต่ตัวนี้เนี่ยมีให้ปรับนะครับ ราคา 3,000 กว่าบาทเองนะครับ ตัวนี้สำหรับ tecno pova เนี่ยก็มีตัวเลือกให้เพื่อนๆนะครับ ปรับได้นะครับ เป็น 90 Hz นะ ต่อมานะครับ เป็นเรื่องของความสว่างนะครับ ความสว่างสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 580 nit นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเทียบนะครับกับตัว Realme GT Neo 5 SE นะครับที่ความสว่างอยู่ที่ 1,500 nit นะครับ มาดูกันว่าเป็นยังไงนะ เทียบกับ Realme GT Neo 5 SE นะครับที่ความสว่าง 1,500 nit นะครับ อันนี้เนี่ยมันสว่างแบบเว่อร์ๆเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็สว่างใช้ได้นะครับในที่ร่มนะ แต่ถ้าเอาไปกลางแจ้งเนี่ยก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะ Touch Sampling Rate ของตัวนี้นะครับอยู่ที่ 240 Hz นะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาลองดู YouTube กันบ้างนะครับ YouTube ของ tecno pova 5 Pro เนี่ย 4K Test นะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันว่าสีสันหน้าจอที่ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ การตั้งค่านะครับเปิดได้อยู่ที่ 1440p นะครับ ถือว่าใช้ได้ไหมก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ในเรทราคาแค่นี้นะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างคุ้มแล้วนะครับผมชัดนะครับ สีสันก็โอเคนะครับ แต่ก็จะไม่แจ่มเท่ากับพวกจอ AMOLED นะ มาดู YouTube กันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลอง test เสียงให้ดูกันนะครับ ว่าเสียงของลำโพงตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวผมขอ test กับตัวเพลงนี้เลยแล้วกันนะ
I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive. I want those eyes to never be lonely. Let's make this night the time of our lives. I wanna rush with you in the morning. A little love to feel more alive.
อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับลำโพงของ tecno pova 5 นะครับ เรื่องของมิติเสียงเรื่องของเบสอะไรเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยมีนะครับ ก็แก้ไขนะครับ โดยการเสียบหูฟังเพิ่มเติมได้นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ CPU ตัวนี้เนี่ยเป็น CPU Helio G99 นะครับ เป็น CPU ที่ค่อนข้างยอดฮิตเลยนะครับ ในเรทราคาประมาณนี้นะ 3,000 4,000 5,000 6,000 นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใช้ชิปตัวนี้นะครับ เป็นชิป 4G นะครับผม ก็ชิปตัวนี้เนี่ยผมก็ไม่พูดอะไรมากนะครับ ความร้อนอะไรเนี่ยก็มีให้เห็นนะครับ แต่ว่าค่อนข้างนานเลยนะครับ กว่ามันจะร้อนนะ โดยรวมเนี่ยคือมันเย็นเลยนะครับสำหรับตัว tecno pova 5 นะครับเดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องเกมที่ผมได้ไป test มากันบ้างนะครับเกมแรกเลยนะครับเป็นเกม ROV นะเกม ROV เนี่ยผมเปิดสุดนะครับเท่าที่เครื่องทำได้นะครับเล่นได้ไหมก็คือเล่นได้นะครับแต่ FPS เนี่ยลงไปสูงสุดเนี่ยประมาณ 30 FPS เลยนะครับตอนเล่นเนี่ย FPS เนี่ยเฉลี่ยประมาณ 50 นะครับ50ถึง30 นะครับตอนเล่นตอนบวกอะไรเนี่ยคือมันก็ควบคุมไม่ได้นะครับก็แนะนำนะครับให้ปรับเป็นต่ำกว่านี้นะครับปรับเป็นกลางหรือว่าปรับเป็นต่ำก็ได้นะครับก็คิดว่าน่าจะดีกว่านี้นะแล้วก็ไม่ต้องอัดหน้าจอด้วยนะครับผมอัดหน้าจอไปด้วยนะมันก็อาจจะกินทรัพยากรมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับเกม ROV เนี่ยผมได้ลองเล่นดูนะมันค่อนข้าง ping เลยนะครับสำหรับใช้ Wi-Fi แล้วก็ทั้งซิมมือถือนะผมลองเปลี่ยนให้ดูในคลิปเลยนะครับมันก็ยัง ping อยู่นะครับแล้วผมก็ลองย้ายเรื่องความถี่ของ Wi-Fi นะครับย่าน 2.4G นะมันก็ยังมีอาการ ping อยู่นะครับก็อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นที่ตัวเกมหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเกม ROV นะครับต่อมาครับเกม Free Fire เนี่ยเล่นได้สบายๆเลยนะครับกับการตั้งค่าสูงสุดนะครับแล้วก็เปิด frame rate เนี่ยเป็นสูงเลยนะครับก็เล่นได้แบบสบายๆชิลๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยบางช่วงเนี่ยก็อาจจะมีแบบFPS ลงบ้างเป็นบางช่วงนะครับเล็กน้อยนะต่อมาครับเกม PUBG Mobile นะครับเกมนี้เนี่ยสามารถตั้งค่าได้สูงสุดอยู่ที่ HD นะครับ frame rate เนี่ยเป็นสูงนะครับ frame rate เนี่ย run อยู่ประมาณ 40 นะครับ 40 45 เนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะครับก็เล่นได้แบบสบายๆนะครับแล้วก็เรื่อง gyroscope เนี่ยก็พอใช้งานได้นะครับก็ตามมืออยู่นะครับสำหรับ gyroscope ของ tecno pova 5 นะครับต่อมาครับเกม Genshin Impact เนี่ยเกม Genshin Impact เนี่ยผมต้องบอกเลยนะครับว่าผมได้เปิด test นะครับ2ชั่วโมงนะผมก็เปิด test 2ชั่วโมงให้มันเดินเองเดินเล่นไปเรื่อยๆนะเรื่องความร้อนเนี่ยมีความร้อนค่อนข้างร้อนนะครับถ้าเล่นแบบแป๊บเดียวชั่วโมงนึงเนี่ยความร้อนเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับแต่เนี้ยผม test แบบคือเปิดแสงสุดอะไรสุดหมดเลยนะครับมันก็อาจจะค่อนข้างร้อนนะครับสำหรับเกม Genshin Impact เนี่ยการตั้งค่านะครับผมก็ตั้งเป็นต่ำสุดเลยนะครับก็สามารถเล่นได้นะครับแต่ต้องไม่อัดหน้าจอนะครับถ้าไม่อัดหน้าจอเนี่ยผมว่า FPS เนี่ยก็จะดีแล้วก็นิ่งกว่าในคลิปที่ผมเปิดให้ดูอยู่นะครับต่อมานะครับเกมสุดท้ายนะครับเป็นเกม Roblox นะเกมนี้เนี่ยเพื่อนๆขอกันเข้ามาเยอะมากนะครับใน TikTok นะทั้งตัวโปรแล้วก็ตัวปกตินะครับทั้งรุ่นอื่นรุ่นไหนเนี่ยเกมนี้มีคนขอเข้ามากันเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับเกม Roblox นะครับก็เกมนี้เนี่ยผมก็ได้ลองกับ map Blox Fruit นะครับก็สามารถเล่นได้นะครับในการปรับ 5 ขีดนะแต่ตอนที่มีพวก effect skill อะไรมาแบบเยอะๆเนี่ยก็จะมีบางช่วงนะครับที่กระตุกนะครับผมอันนี้ก็ต้องลองลดการตั้งค่าลงนะครับอะไรประมาณนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับส่วนเกมอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวจะมีคลิป test รวมให้นะครับก็ลองพิมพ์เกมที่ผมไม่ได้ test ในคลิปนี้มาก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะก็สรุปให้นะครับสำหรับการเล่นเกมนะครับในระดับกลางๆค่อนข้างไปทางต่ำนะรุ่นนี้เนี่ยสามารถเล่นได้เลยนะครับเป็นรุ่นที่คุ้มค่ากับราคานะครับประมาณ 4,000 นิดๆเองนะครับในช่วงวันโปรเนี่ยกดคูปองลดดีๆเนี่ยก็อาจจะเหลือประมาณสัก 3,900 อะไรประมาณนี้นะครับต่อมานะครับเป็นเรื่องของกล้องกันบ้างนะครับกล้องตัวนี้เนี่ยเป็นเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซลมีตัวกล้อง AI เข้ามานะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถอัดวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ 2K 30 fps นะครับส่วนกล้องหน้านะครับความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลนะครับสามารถอัดวิดีโอได้อยู่ที่ 2K 30 fps เช่นกันเดี๋ยวมาดูตัวโหมดกล้องกันบ้างนะครับโหมดกล้องเนี่ยก็จะมีให้เล่นกัน ทั่วๆไปเลยนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยไม่ได้เน้นกล้องอะไรมากมายนะ แต่ก็มีมาให้นะครับสำหรับ tecno pova 5 ก็เวลาการเปิดใช้งานกล้องเนี่ยก็จะมีตัวแบบเขียวๆขึ้นมาอย่างเงี้ยครับเป็นการแจ้งเตือนนะว่าเราเปิดกล้องอยู่นะครับโหมดต่างๆนะครับมีมาให้นะครับ อันนี้วิดีโอเนี่ยก็จะมีพวกการตกแต่งนะครับ เปิดกันสั่นนะครับ ใช้ซอฟต์แวร์กันสั่นนะ ถ้าใช้ซอฟต์แวร์กันสั่นเนี่ยจะอัดได้อยู่ที่ Full HD 30 frame rate นะครับ แต่ถ้าไม่ใช้เนี่ยก็สามารถอัดได้อยู่ที่ 2K 30 frame rate นะครับ ตัวนี้ครับการตั้งค่าอะไรเนี่ยก็มีมาให้นะครับ มี AI Focus มาให้นะ ลายน้ำนะครับ มีอะไรมาให้เปิดหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคุณภาพของวิดีโอนะครับ มี Night Mode มาให้นะครับ ประสิทธิภาพในที่มืดนะ โหมด Beauty นะครับ มี AI Cam นะครับผมมีมาให้หมดเลยนะ ส่วนรูปถ่ายเนี่ยผมก็ถ่ายมาแบบนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้ถ่ายอะไรมาเยอะแยะมากมายนะ แล้วก็เรื่องวิดีโอเนี่ยผมก็ไม่ได้ถ่ายมาเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูรูปถ่ายที่ผมได้ไปถ่ายมากันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ไปดูรูปถ่ายกันมาแล้วนะ ต่อมานะครับมาพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่แล้วก็ fast charge กันดีกว่านะครับ ตัวนี้เนี่ยแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับให้มาถึง 6,000 มิลลิแอมเลยนะครับ เป็นแบตเตอรี่ที่โคตรเยอะนะครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้เครื่องเนี่ยค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ fast charge 45 วัตต์นะครับ ตัวนี้ผมได้ test แบตเตอรี่นะครับ 3 ชั่วโมงนะครับ ก็คือ 2 ชั่วโมงแรกเนี่ยเป็นการเปิดเกมค้างไว้นะครับ แล้วก็ให้มันเล่นเองนะครับ เกมนั้นก็คือเกม Genshin Impact นะครับ เปิดแสงหน้าจอสุดหมดเลยนะครับ ตั้งค่ากราฟิกเกมเนี่ยเป็นต่ำนะครับ ผมก็เปิดให้มาเล่นไป 2 ชั่วโมงนะ แล้วก็ได้มาอัดคลิป test เกมอีก 1 ชั่วโมงนะครับ แบตเตอรี่นะครับจาก 100%เนี่ยเหลืออยู่ 65%นะครับ ถือว่าอึดไหมก็ค่อนข้างอึดเลยนะครับ แบตเตอรี่เนี่ยเล่นไป 3 ชั่วโมงก็ลดไปประมาณ 44%นะครับ ประมาณ 44%นะ ถ้าพูดไม่ผิดนะครับ ส่วน fast charge ตัวนี้เนี่ย 45 วัตต์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า0ถึง100เนี่ยมันกี่นาทีเต็ม
นี่ครับ อันนี้เป็นการทดสอบการชาร์จไว 45 วัตต์นะครับ มาดูกันว่าจะใช้เวลากี่นาทีนะครับในการชาร์จนะ อันนี้เนี่ยผมก็เริ่มจับเวลาตอนกดเปิดปุ่มสวิตช์ปลั๊กไฟเลยนะครับ การเปิดเครื่องเนี่ยค่อนข้างนานเลยนะ รอมันเปิดเครื่องก่อนนะ นี่ครับชาร์จมาแล้วครับ 6 นาทีได้แบตมาทั้งหมด 2%นะครับ ครึ่งชั่วโมงนะครับ 31 นาทีนะ ได้แบตเตอรี่มาทั้งหมด 51%นะครับ ตอนนี้ได้มาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ครึ่งชั่วโมงก็ได้มา 50%แล้ว ต่อมาครับแบตเตอรี่เนี่ย เต็มอยู่ที่ 1 ชั่วโมง 13 นาทีนะครับ 100% เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ได้ไปดูกันมานะว่าเต็มเร็วขนาดไหนนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับสำหรับ fast charge 45 วัตต์นะ ต่อมานะครับเรื่อง speed Wi-Fi นะครับเป็นยังไงมาดูกันนะสำหรับ speed Wi-Fi 5 นะครับ speed ที่ได้เนี่ยอยู่ประมาณ 350 นะครับ อันนี้เป็น Wi-Fi 5 GHz นะครับ เดี๋ยวมาลองเป็น 2.4 กันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ นี่ครับ อันนี้เนี่ย Wi-Fi 2.4 นะ 30 กว่าเมกเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ test speed นะครับสำหรับคนที่อยากเปิดแรมเสริมนะครับ ให้เข้ามาที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ฟังก์ชันพิเศษนะครับ การประสานแรมเปิดแรมได้สูงสุดนะครับ8 GB นะครับ ตรงนี้นี่ครับ เราก็เลือกได้เลยนะว่าเราจะแรมเท่าไหร่นะครับ แล้วก็กดเปิดใช้งานไปนะครับ ก็จะเป็นการรีเครื่องนะ ส่วนใหญ่ผมก็ไม่แนะนำให้เปิดนะครับ ตรงนี้ ต่อมาครับ อันนี้เนี่ยเป็น Multi Window นะครับ ก็จะสามารถทำเป็นพวกหน้าต่างลอยได้นะครับ นี่เป็น pop-up ลอยๆ อย่างนี้นะสำหรับ Multi Window นะครับ ตัวนี้เป็นเรื่องของ Smart Panel นะครับ ก็จะเป็นการนี่ครับที่ผมปัดออกมาเมื่อกี้นะก็จะเป็นพวกทางลัดต่างๆนะครับ กดเข้าไปมันก็จะเปิดให้เลยนะ นี่ก็สามารถปรับได้นะครับ แต่ก็น่าจะไม่ค่อยอิสระสักเท่าไหร่นะ ปรับได้แต่อย่างนี้นะครับ ปรับแบบให้มันแคบลงไม่ได้นะอันนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับมีโหมดเกมมาให้นะครับ ลืมพูดไปเลยนะ Game Space นะครับตัวนี้เนี่ย แต่น่าเสียดายนะครับ ตัวนี้ไม่มี Bypass Charge มาให้นะครับโหมดเกมเนี่ยก็มีอะไรให้เล่นอยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของปฏิเสธพวกสายเข้าอะไรต่างๆนะ ก็มีมาให้ปกตินะครับ ตรงนี้เดี๋ยวลองเปิดโหมดเกมในเกมดูนะครับ เป็นยังไงปุ๊บปัดออกมาอย่างนี้ครับ ก็จะมีแค่นี้เลยนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว tecno pova 5 Pro เนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เป็นตัวเปลี่ยนเสียงนะครับ มีเปลี่ยนเสียงมาให้เล่นด้วยนะ ตัวนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ tecno pova 5 ตัวนี้นะ ก็จะมี 2 สี 2 ความจุให้เลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น RAM 8 ROM 128 GB นะครับ แล้วก็ RAM 8 ROM 256 GB นะครับ ราคาแต่ละความจุเนี่ยก็จะไม่เท่ากันนะครับ ก็มี 2 สีให้เลือกนะครับ น่าจะเรียกว่าสีดำนะ อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีออกขาวๆหน่อยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้าใครสนใจเครื่องนี้เนี่ยก็สามารถไปซื้อได้เลยนะครับ ผมก็แปะลิงก์ร้านไว้ให้แล้วนะครับ เป็นร้านจาก Lazada เลยนะครับ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ ผมก็ขอฝากแคมเปญจาก Lazada Electronics ไว้ด้วยนะครับ มีทุกบริการเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริการติดตั้งนะครับ บริการเทรดอิน ก็มีการแจกคูปองส่งฟรี 10 ล้านใบทุกวันนะครับ มีการแจกคูปองส่วนลดต่างๆนะครับ ก็สามารถไปดูได้เลยนะครับ ผมก็แปะลิงก์แคมเปญมาให้แล้วนะ ก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มีเพียงเท่านี้นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอยากให้เป็นรุ่นอะไรอีกก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลย